อัลติสผ่อนเพียง 5,500 บาท กับ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ สีดำสวยๆ ภายในได้เป็นโทนสีเบจค่ะ เบาะหนังเดิมโรงงาน สภาพป้ายแดงสวยๆ เลย ราคาตั้งขายเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้ฟังก์ชันเดิม ออปชันเดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างรอบคันมาให้แล้วนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ ภายในสวยๆ แบบนี้นะคะ ใครตามหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ กับตัวรถคันนี้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาสู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตรถอัลติสนะคะ ผ่อนเพียง 5,500 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ คันนี้สวยๆ ได้เป็นโฉม Minor Change มาให้แล้วเรียบร้อย สีดำสวยๆ การันตีโครงสร้างค่ะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างให้แล้วรอบคันเลยนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้นะคะ 379,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานแบบนี้ ถือว่าคุ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พนักงานรายได้อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวจบเลย ออกคนเดียวจบไม่ต้องมีคนค้ำและกู้ร่วมค่ะ ออกง่ายๆ สบายๆ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ จัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดถึง 84 งวดเลย ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ กับตัวรถคันนี้ว่าจะมีความน่าใช้งานขนาดไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นโฉม Minor Change นะคะ ลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมสวยๆ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะคันนี้สภาพกริบๆเลยสวยๆน่าใช้งานมากนะคะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ สภาพกริบแบบนี้ใครกำลังตามหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะน้องนุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ 5,500 บาท ลูกค้าได้รถนะคะ ไปใช้งานนะไปได้เป็นขึ้นชื่อในของเรื่องของถึกทนนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถค่ะกระจังด้านหน้าสีดำสวยๆกันชนเดิมโรงงานสภาพ ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมจากโรงงานรอบคันสวยๆแม็กเดิมโรงงานสีทูโทนนะคะ สวยๆกริบๆขอบ 16 ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดอกยางเป็นดอกยางปีใหม่มาให้แล้วนะคะ คุ้มค่ากันมากๆสำหรับคันนี้ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วรอบทั้งสองฝั่งเลยนะคะคันนี้ และในส่วนของสีรอบคันนะคะ ได้เป็นในส่วนของสีเดิมโรงงานสันเหลี่ยมมองเห็นได้ชัดนะคะ สีดำเงาวับแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะ สีเรียบเนียนเสมอกันเลย และไม่มีร่องรอยถลอกขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลย สีเดิมโรงงานนะคะ ฝากระโปรงสันเหลี่ยมนะคะ เห็นได้ชัดสวยๆนะคะ กระจกรอบคันนะคะ กระจกด้านหน้าได้เป็น part เดิมโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยนะคะคันนี้การันตีโครงสร้างความสวยมาให้แล้วนะคะ ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ ขายเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นค่ะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ สภาพเดิมๆโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ ท่านใดตามหาอยู่นะ อย่ารอช้าเลยนะคะ นานๆจะมีเข้ามานะสำหรับราคาประมาณ 300,000นะคะปลายๆนะ วันนี้นุชมีมาให้ 1 คันถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มือเปิดได้เป็นสีดำค่ะ มีสีโครเมียมตัดนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมโรงงานโตโยต้ามาพร้อมการติดตั้งนะคะ ตัวสัญญาณการขโมยมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆสำหรับภายในตัวรถนะคะ ได้เป็นโทนสีเบจค่ะ ลูกค้าสีเบจตัดดำถือว่าสวยดูเท่ดูสปอร์ตมากๆนะคะ ด้านนอกได้เป็นสีดำภายในได้เป็นสี two-tone หรือว่าสีเบจตัดดำนั่นเองนะคะ ถือว่าสภาพเนี่ยสวยจากป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะแผ่นนี้บอกได้เลยว่าไม่มีช้ำเลย สวยๆเดิมๆนะคะ เป็นรถมือเดียวนะ เจ้าของเดิมเนี่ยมีการใช้งานน้อยมากๆนะ รถสวยมากๆเลยนะคะ มาดูกันในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ลูกเล่นเครื่องเสียงก็คลาสสิกเดิมโรงงาน ระบบแอร์ปรับมือค่ะ ปรับได้4ระดับหัวเกียร์สมบูรณ์ไม่มีช้ำนะคะ ได้เป็นเกียร์แบบ คันบันไดสวยๆแบบนี้พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะ ไม่มีการถลอก ไม่มีรอยกาวติดนะคะ ลูกค้าสวยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างสำหรับตัวซอกประตูนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะน็อตอยู่สภาพสวยๆสมบูรณ์แผงประตูด้านข้างสีดำตัดสีเบจอยู่สภาพสมบูรณ์เลย หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนได้เป็นรถมือเดียวสวยๆนะคะสำหรับในส่วนของตัวเสา B นะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขตัวน็อตเนี่ยสภาพน็อตคือน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนและด้านล่างน็อตเดิมๆสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีติดตั้งมาให้เห็นจากโรงงาน แผ่นเพจมีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยวันเดือนปีผลิตนะคะ อยู่กับสำเนารถ ตรงกับสำเนารถสามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ สวยๆ ภายในสวยๆกริบๆนะคะ เบาะหนังไม่มีช้ำค่ะ เบาะหนังสภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าคุ้มค่ากันนะคะ ในส่วนของสีด้านข้างสีเดิมสวยๆ สันเหลี่ยมมองเห็นได้ชัดสภาพสมบูรณ์เลย กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมโรงงานสวยๆ เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะสีเบจเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าด้านหลังผู้โดยสารกว้างขวางนั่งสะดวกสบาย ไม่แออัดแน่นอนนะคะ ได้ในส่วนของที่ชาร์จแบตมาให้ด้วย 2 จุดแบบนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านในห้องผู้โดยสารนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ไม่มีช้ำเลยนะ เบาะเดิมโรงงานนะคะ สภาพกริบๆสมบูรณ์ พร้อมขายแล้วนะคะ คันนี้ใครสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาด่วนเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยน็อตสภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะคะ การันตีมาให้แล้วความสวยนะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหลังตัวรถไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะ ลูกค้ากันชนด้านหลัง ไม่เคยมีการชนหนักมาแน่นอนนะคะ มาพร้อมไฟทับทิม ติดตั้งมาให้แล้วสภาพสวยๆสมบูรณ์เลยนะคะ กระจกด้านหลังได้ part เดิมค่ะ ลูกค้าคันนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 เดิมแท้โรงงานทั้งหมด ตาสัญลักษณ์โคราอัลติส 1.6G อยู่สภาพสมบูรณ์สันเหลี่ยมด้านข้างมองเห็นได้ชัด สวยๆกริบๆแบบนี้ราคาเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถมือ 2 ไว้ใช้งานเนี่ยสามารถสอบถาม รายละเอียดนุชมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง รับรองราคาได้รถสภาพสวยๆ ไปใช้งานแน่นอนนะคะ และคันนี้อยากแนะนำมากๆ ราคาสุดพิเศษเลยนะสำหรับอัลติสปี 2018 ราคาเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคุ้มค่ากันแน่นอน รับประกันโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันค่ะ สวยๆ กริบๆ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานนะ ห้องเก็บสัมภาระสวยๆ กริบๆ โครงสร้างเดิมค่ะ หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขขยับเขยื้อนค่ะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ มีให้เห็นรอยเมคอาร์คสวยๆเดิมๆค่ะ ตรงนี้นะคะ รอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะ หัวน็อตนะคะ ยึดในส่วนของไฟท้ายด้านหลังอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างๆเก็บกระเป๋าเดินทางได้ 4-5 ใบเลยนะคะ ด้านล่างยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงเรามีมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สค่ะ ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สภาพเดิมแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ สวยๆเลยสีดำบอกได้เลยนะคะว่าสีดำราคาประมาณนี้ค่อนข้างมีน้อยมากๆเลยลูกค้าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานนะคะนุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ได้เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกเลยว่าราคานี้ ไม่มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ อย่ารอช้ากันเลยนะคะ ภายในสวยๆกริบๆสภาพเดิมโรงงานไม่มีช้ำเลยนะคะซอกประตูทั้ง 4 บานหัวน็อตเดิมโรงงานรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดสวยๆหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเป็นน็อตเดิมโรงงานแผงประตูด้านข้างสี two-tone สวยๆกริบๆนะคะ ตัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดภายในตัวรถนะคะ ก็สมบูรณ์เดิมสวยๆนะคะ ซอกประตูทั้ง 4 บานอย่างที่นุชแจ้งเลยนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานสวยๆไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ แผงประตูเดิมโรงงานสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเสาบีทั้งสองฝั่งนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้แล้วสวยๆแบบนี้นะคะการันตีโครงสร้างเดิมรอบคันมาให้แล้วนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมๆเลย มาดูกันในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหน้าตัวรถคันนี้บ้างว่าได้อะไรมาเล่นบ้างมาดูกันเลยนะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาค่ะ ลูกค้าคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction สภาพสวยๆสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกหรือว่าใช้งานหนักมาแน่นอนนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ สวยๆเดิมๆนะ และในส่วนของที่นะคะคันนี้นะคะมีเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะคะเรือนไมล์สีฟ้าสวยๆไมล์เดิมโรงงาน 21,841 กิโลนะคะลูกค้าคันนี้ปี 2018 ไมล์200,000 เฉลี่ยการใช้งานถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า และคันนี้อย่างที่ลูกค้ารู้ๆกันเลยอัลติสไมล์ใช้งานเป็นล้านก็ยังวิ่งได้สบายๆนะคะ คันนี้ก็ถือว่าอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำสวยๆนะ ราคาย่อมเยาค่ะ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานระบบแอร์ปรับมือค่ะ ปรับได้4ระดับค่ะแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็มากันต่อในส่วนของรายละเอียดนะคะ หัวเกียร์นะคะ สภาพสวยๆ สมบูรณ์ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ภายในกว้างๆนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ที่บังแดดอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีช้ำนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ทุกดวงเปิดปิดได้ปกตินะคะ สวยๆแบบนี้นะ มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ สวยๆกริบๆเลยนะคันนี้ ใครสนใจสามารถทักรายละเอียดมาหานุชได้เลยค่ะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยแน่นอนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ สีเดิม สีด้านข้างหรือว่าสีรอบคันเนี่ยได้เป็นสีเดิมโรงงานสวยๆ สีดำนะคะ ได้เป็นยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มกันเลยแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยๆ ไฟหน้า multifunction multi reflector ทั้งสองฝั่งอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแตกร้าว หรือว่าขึ้นเหลืองค่ะ ไฟหน้าเดิมทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ รายละเอียดสวยๆ แบบนี้ ใครสนใจอยากสามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างคันนี้ว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องค่ะลูกค้าคันนี้ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน Duo VTI เดิมแท้4สูบนะคะ เป็นเครื่อง 1,600 ซีซีค่ะ ฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์คานหน้าต่างๆ เดิมแท้โรงงานรอยเมคอาร์ครอยน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ รอย QC เดิมโรงงานยังอยู่เห็นเป็นบางส่วนนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้การันตีโครงสร้างรอบคันมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตต่างๆน็อตยึดฝากระโปรงค่ะอยู่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รอยเมคอาร์ครอยกลมๆ แต่ละจุดค่ะคันนี้อยู่สภาพสวยๆ ใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือว่าลูกค้านะคะอยู่ระแวก มินบุรีนะคะแวะมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนั่นเองนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคส ช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยสำหรับใครอยากได้รถมือ 2 คัดเกรดสวยๆนะคะติดต่อสอบถามนุชมาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ